เพจซุปเปอร์ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เจ็ดหมื่นสองพัน คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับสกินปืนถาวรนะครับแล้วก็อื่นอีกเยอะแยะมากมายเกมได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะครับว่ามีอะไรฟรีบ้างว่ามีอะไรได้ถาวรกันบ้าง นะครับผมนะวันนี้ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับก่อนไปดูกันเนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับที่น้องหลายคนอยากได้นะครับตอนนี้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับเป็นกิจกรรมนะครับในส่วนตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับตู้สุ่มนะครับผมกาชาสามเหรียญนะครับไม่ใช่ห้าเหรียญแล้วนะ <laughs> เป็นกาชาสามเหรียญนะครับนี่เป็นไงลดจากนะครับห้าเหรียญนะครับเหลือสามเหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจะล็อกไม่ล็อกอันนี้ก็น้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับว่าหมดกันกี่เพชรนะครับสำหรับหมัดตัวนี้นะครับผมในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีท่าทางเพิ่มมาด้วยนะเป็นท่าทางตัวนี้นี่ <laughs> โคตรเท่นะแต่พี่ก็มีแล้วแหละนะครับหมัดพี่ก็มีแล้วนะครับผมก็คือ กิจกรรมนี้เนี่ย แบบใหม่เลยนะเพราะว่าใช้แค่สามโทเค็นเท่านั้นเองนะครับถือว่า ประหยัดกว่าเดิมนะครับหรือว่าจะแพงกว่าเก่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมใครที่หมดกี่เพชรกี่เพชรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันไหนเอ่ยมีเจ็ดวันนะครับมีเจ็ดวันเท่านั้นนะครับมีอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับห้ามพลาดนะพี่บอกเลยนะเดี๋ยวพี่พาไปดูหมัดแล้วกันหมัดเป็นยังไงนะครับสำหรับหมัดตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับผมนี่ นะครับก็จะเป็นตรงมือเนี่ยก็จะเป็นหัวกะโหลกแดงนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟออกมาเห็นไหม ไอ้เท่ชิบหายนะครับเนี่ยประมาณนี้ ไม่แลนะครับไม่แลนะครับผมหมัดนี้ไม่แลนะครับผมอาจจะกลับไม้สุ่มมาขายอีกเรื่อยๆนะครับหมัดที่แลก็คือเป็นหมัดไซตามะนะครับหมัดจริงจังนั่นเองนะครับตามที่เกมบอกนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นมีอะไรอีกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก็ยังมีกิจกรรมนะครับผมเมื่อเมื่อวานเนาะเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมใครได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยกิจกรรมนี้เหลืออีกหกวันเท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวพี่หาซื้ออะไรก่อนนะ อันนี้กล่องอ๋อพี่ซื้อไปหมดแล้วดูดิ <laughs> ของหมดแล้วนะครับได้ราคาพี่ได้ส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนอื่นได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับขอซื้อนี้ไว้ละกันอ่ะสองกล่องนี้ละกันเนาะ ว่าได้จะไปได้ไปอัพ ปืนเรื่อยๆเนาะอ่ะซื้อไว้ซื้อไว้เต็มแม็กไปเลยเรียบร้อยตี ตีไปอัพกันดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับปุ๊บ ได้ปืนไหนเอ่ยพอไหมเนี่ยไม่น่าจะพอนะ นี่ไงโอ้โหร้อยยี่เลยทีเดียวเลเวลสี่เอาจัด เลเวลสี่เลเวลสี่ คอปป้าเท่าไหร่โอ้โหร้อยยี่ อันนี้สองร้อยสี่โอ้โหรู้เรื่องนะครับพี่ก็มีทุกกระบอกแหละแต่ว่า ยังไม่มีเพชรอัพนะครับพี่เหลือไอ้เพชรไว้นะครับไว้ จัดปักธงนะครับรอปักธงกลับมานั่นเองนะครับทีนี้นะครับผมมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเออพี่ลืมบอกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่องดาบคาตานะนะครับดาบคาตานะแดงๆตรงนี้เห็นไหมเนี่ยดาบคาตานะคริสต์มาสอ่ะเออจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะเพราะว่าเกมเนี่ยเขาส่ง ข้อความอะไรมานี่ไงนะครับก็คือเป็น กล่องจดหมายนะครับสุขท้ายปียันต้นปีนะครับกับไอเทมอ่าไอเทมดีฤดูหนาวนั่นเองนะครับเปิดคลังอาวุธสยบลมหนาวนะครับผมเคียวก็มาแล้วนะครับแล้วก็บรรทัดที่สองบรรทัดที่สามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าดาบคาตานะก็โหดนะสกินปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ มังกรอสูรมรกตก็เดือดนั่นเองนะครับก็หมายความว่านะครับที่จับเด็กเข้ามาเรียนนี้ก็จะมีดาบคาตานะนะครับแล้วก็มีลูกซองยาวนั่นเองนะครับอาจจะเป็นตู้สุ่มแปดทีก็ได้นะครับพี่ก็ยังไม่ขอการันตีเดี๋ยวรอเกมมาอัปเดตดีกว่านะครับในส่วนนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุด นะครับแล้วก็ clan พี่เนี่ยขาดอีกเท่าไหร่นะ หนึ่งคนครับใครอยากเข้า clan พี่นะครับใครอยากเข้า clan พี่เดี๋ยวพี่จะเปิด test ทุกเย็นนะครับในเพจ brees Channel นะครับอย่าลืมเข้ามา ดู stream สดพี่ด้วยนะครับพี่จะ stream ทุกวันเลยเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับมากิจกรรมสายฟรีที่อัปเดตเข้ามาเจมอัปเดตเข้ามาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับผมนี่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนช่อง Overview นะครับ New Year นั่นเองนะเป็นกิจกรรมต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่นั่นเองนะครับรับไอเทมฟรีนะครับเรามาดูอย่างแรกกันเลยอย่างแรกก็จะเป็นเขาดาวข้ามปีรับฟรีไอเทมนั่นเองนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับรับหน้ากากฟรีๆเลยอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับตอนนี้กิจกรรมเด้งมานานแล้วแหละนะครับ login ครบสี่วันรับในส่วนหน้ากากตรงนี้ไปเลยได้เป็นไงเท่ปะเอาเรื่องนะครับแล้วก็ login ครบสองวันเนี่ยรับในส่วนรูปปั้นตัวนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งมกรานะครับโอ้โหหนึ่งมกราของฟรีทั้งหมดเลยนะสามอย่างดูดิอ่านะครับ วันที่หนึ่งมกราเนี่ยนะครับต้นปีรับฟรีคริสตัลนะครับนี่เลยนะครับวันเดียวเท่านั้นก็จะเป็นกิจกรรม login รับคริสตัลนะครับเสร็จผึกคริสตัลแล้วก็อ่าผึกคริสตัลนั่นเองนะครับผึกคริสตัลแลกอะไรได้นะครับก็สามารถแลกในส่วนตรงนี้ได้เดี๋ยวพี่พามาดูเลยแล้วกัน นะครับก็คือเข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็แลกไอเทมนะครับแล้วก็เศษผึกคริสตัลตรงนี้นะครับอ่ะ ถ้าเราได้เศษมาเราสามารถ แลกในส่วนเป็นผึกคริสตัลได้นะครับเหมือนพี่ตอนนี้มีร้อยอันใช่ไหมพี่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นผึกคริสตัลหนึ่งก้อนได้นะครับแล้วก็ผึกคริสตัลเนี่ยสามารถแลกชุดได้นะครับนี่เห็นไหมแลกได้ทุกชุดเลยนะครับหนึ่งก้อนต่อหนึ่งชุดนั่นเองนะครับนี่ใครอยากได้ชุดไหนก็ สามารถแลกได้เลยนะครับพอเราได้ผึกคริสตัลมานะครับมีชุดพี่หลามเลยนะพี่ลืมบอกเลยเนี่ยชุดพี่หลามอยู่ไหนวะนี่ไงเออพี่แลกเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแล้วก็พี่เห็นเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาอัปเดตมาก็คือจะ มีชุดที่จะอัปเดตเข้ามาในส่วนตรงนี้ใหม่ด้วยนะครับถ้า ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะพี่มาอัปเดตให้แล้วกันเนาะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องผลึกคริสตัลนะครับแล้วก็ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนนี้เลยนะครับน่าจะเป็นกระเป๋าเนาะไม่กระเป๋ากล่องศพอ่ะเอ้ยน่าจะกล่องศพแหละนะครับวันที่หนึ่งมกราเหมือนกันนะครับนี่นะครับเปิดแรงต้นปีของฟรีโดนใจนั่นเอง นะครับแล้วก็ตามด้วยสุดท้ายก็คือเล่นซ่าท้าปีใหม่สะสมโทเค็นสองสองนะครับนี่โทเค็นสองสองมาแลกไอเทมหมายความว่าเราต้องสะสมโทเค็นนะครับผมนี่นะครับในการลงเล่นหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับต้องรอกิจกรรมอัปเดตมานั่นเองนะครับแล้วก็ ก็จะมี login นะครับรับโทเค็นคูณสามในวันที่แปดถึงเก้ามกราคมนั่นเองนะครับส่วนวันที่หนึ่งถึงวันที่ เจ็ดเนี่ยก็คือโทเค็นปกตินั่นเองนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับมันข้ามปีนั่นเองแล้วก็ในส่วนเพชรเนี่ยก็คือจะรับได้ในวันที่หนึ่งเหมือนกันนะเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับพร้อมกับสกินปืน เอ็ม หกสิบ ถาวรนะครับโอ้โหของถาวรเยอะมาก นะครับผมนะแล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับใช่เปล่าวันพรุ่งนี้แหละวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวพี่มารีวิวเหมือนเดิมนะครับผมนะจะมาสอนหาโทเค็นบูเหมือนเดิมนะครับว่าหายังไงนะครับในส่วนนี้นะครับรอกันได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีมาอัปเดตกันแบบจวดๆเร็วๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่วิดีโอหน้ากันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับคำว่าสวัสดีครับ